ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังหากระเป๋าสตางค์นะคะ แล้วก็มีสายด้วยนะ วันนี้หยิบมารีวิวนะคะ จากแบรนด์ที่บอกเลยว่าเป็นการ collaborate นะคะ ระหว่าง 2 แบรนด์ด้วยกันเลยนะคะ ซึ่งแบรนด์ที่รันพูดถึงนะคะ ก็คือ Gucci นะคะ ร่วมกับ Balenciaga นั่นเองค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Limited Edition นะคะ ไม่มีผลิตแล้ว และบอกเลยว่าหายากมากๆ ใครได้ใบนี้ไปนะคะ บอกเลยว่าสวยไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่า The Hacker นะคะ ก็จะมีความแบบเป็น Balenciaga โดดเด้งอยู่ด้านหน้าเลย แต่ว่าลายที่เราเห็นอยู่นะคะ จะเป็นลาย signature เลยของ Gucci ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าสตางค์ใบเล็กๆเนาะ ซึ่งเป็นไซส์ที่น่ารักมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวตันจะให้ดูรอบๆก่อนเนาะว่านี่คือแบบเวลาที่เราพับเก็บน้องแล้วทรงน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ และความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ ก็คือเขาจะทำตัวที่ห้อยมาให้แบบนี้เลยนะคะ เราสามารถเอาสายเนี่ยมาเกี่ยวได้เลยนะคะ เป็นรุ่นที่ทำมาให้เป็น wallet on chain แบบนี้เลยนะคะ น่ารักมาก แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะ มันจะเป็นที่ใส่เหรียญเนาะ อันนี้มันก็จะสามารถใส่เหรียญหรือว่าใส่ของอื่นๆที่เราไม่อยากให้มันร่วงหล่นตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็จะมีตัวโลโก้นะคะ ด้านในเนี่ยจะปั๊มเป็นของ Gucci นะ เพราะว่าด้านหน้ามี Balenciaga แล้วนะคะ แล้วก็จะมีรหัสรุ่นอยู่ตรงนี้ ซึ่งเขาจะปั๊มเป็นหมึกสีทองนะคะ ก็ด้วยความที่อะไหล่ของรุ่นนี้นะคะ มันมาเป็นสีทองนั่นเอง แล้วก็ตรงตัวแพ็คตรงนี้นะคะ ปกติเนี่ยเราก็อาจจะเห็นเป็นโลโก้ Gucci ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เขา X กันนะคะ ก็คือ collaborate กันนะคะ ส่วนนี้เป็นแพ็คของ Balenciaga นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ด้านในนะคะ ตรงนี้จะเป็น3พับและนะคะ เปิดมาจะเป็นแบบนี้ อาจจะงงว่าเอ้าใส่การ์ดตรงไหนนะคะ ก็คือเขาให้มาใส่ตรงนี้นี่เอง ซึ่งเขาจะมีช่องใส่การ์ดมาทั้งหมด3ช่องนะคะ ก็อันนี้ตามตัวอย่างเลยที่เราใส่ให้ดูนะคะ แล้วก็สำหรับแบงค์ยาวนะคะ เราก็มาใส่ช่องนี้ได้เลย เดี๋ยวเราลองใส่แบงค์พันให้ดูนะ ก็หลายๆท่านนะคะ มักจะถามเสมอเนาะว่า อันนี้ใส่แบงค์พันได้ไหมนะคะ ก็จะได้ตอบคำถามด้วยคลิปกันไปเลย ใส่ได้นะคะ สบายๆเลยสำหรับแบงค์พันนะคะ คือเขาดีไซน์มาแบบว่าไม่มีช่องการ์ดตรงนี้ ตันคิดว่าเพราะว่าจะให้เราสามารถพับเก็บน้องได้แบบว่าบางๆนะคะ แล้วก็เป็นใบเล็กจิ๋วๆน่ารักน่ารักนะคะ พอสะพายออกมาแล้วมันน่ารักมากๆเลยนะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครที่รู้สึกว่าไม่อยากจะสะพายนะคะ จะใช้เป็นกระเป๋าสตางค์อย่างเดียวเราสามารถถอดสายออกได้นะคะ อันนี้เป็นสายที่เขามาพร้อมกับกระเป๋าเลยนะ ไม่ใช่เป็นสาย DIY ที่แบบซื้อแยกนะคะ ก็เป็นใบที่แบบน่ารักมากๆ แล้วก็หายากมากๆด้วยนะคะ ตั้งเห็นแวบๆนะว่าราคาที่เขาขายกันเนี่ยจะอยู่ราวๆแบบว่า 30,000 กว่าๆเลยทีเดียวนะคะ ก็ปกติเนาะสำหรับกระเป๋าที่มันมีสายนะคะสำหรับมือสองนะคะร้าน White Brandname แน่นอนว่าได้ราคาพิเศษแน่นอนนะ ก็อันนี้นะคะเหลืออยู่หมื่นกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ เรียกว่าหายากนะคะ แล้วก็น่าใช้งานมากๆด้วยนะคะ ใครอยากได้น้องรุ่นนี้นะ ก็เป็นกระเป๋าสตางค์ที่ครบจบในใบเดียวนะคะ แล้วยังมาพร้อมกับสายได้ด้วยนะคะ ก็สามารถแคปรูปส่งไปสอบถามแอดมินได้ที่ Line @whitebrandname นะคะ หรือว่าอยากจะติดตามสินค้านะคะใหม่ๆของเราอ่ะได้เลยที่ Line VP Group นะคะ สามารถไปจอยกลุ่มกันได้ที่ Top Comment นะคะ เราจะปักหมุดเอาไว้ให้ อย่าลืมตอบคำถามก่อนด้วยนะ ให้ตอบว่า YouTube นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครอยากจะมาขายนะคะกระเป๋าเนาะ ใครมีแบบเยอะๆ หรือว่าไม่ได้ใช้งานเลย หรือว่าใช้งานจนเบื่อแล้ว ก็สามารถมาขายที่ร้าน White Brandname ได้เลยนะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ